สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนสมปองเปิดใจครั้งแรกถึงน้องชมพู่แม่ค้าออนไลน์ชนวนหักติ๋มแจงคลิปลูบพุงเมื่อวันที่แปดกุมภาพันธ์หกห้านายสมปองนครไทยสงฆ์หรืออดีตพระมหาสมปองได้มาออกรายการโหนกระแสที่มีพิธีกรดังอย่างหนุ่มกรรชัยเป็นผู้ดำเนินรายการโดยช่วงหนึ่งของรายการหนุ่มกรรชัยได้สอบถามนายสมปองถึงประเด็นความรักที่ติ๋มทีวีพูออกมาระบุปมแตกหักส่วนหนึ่งมาจากเรื่องที่ห้ามคบกับแม่ค้าออนไลน์ด้วยนายสมปองชี้แจงในประเด็นนี้ว่าสำหรับเรื่องความรักนั้นยืนยันไม่มีส่วนภาพที่ปรากฏใน เฟซบุ๊ก ถ่ายรูปคู่กับหญิงสาวคนอื่นนั้นสาวที่ถ่ายรูปคู่ด้วยกันคือน้องชมพู่แต่ยืนยันเป็นเพื่อนกันเท่านั้นยืนยันแบบล้านเปอร์เซ็นต์โดยอีกฝ่ายมีสามีและลูกแล้วซึ่งสามีของน้องชมพู่ก็เป็นเพื่อนกันลูกของชมพู่ก็เหมือนเป็นหลานเลยมั่นใจว่าชมพู่เป็นคนดีแน่นอนน้องชมพู่เป็นสาวคนเดียวกับที่พี่ติ๋มพูดถึงที่ระบุเป็นแม่ค้าออนไลน์โดยพี่ติ๋มอาจเป็นห่วงแต่ระหว่างผมกับชมพู่ไม่มีวันเป็นไปได้ผมไม่ชอบมันและไม่มีวันจะเป็นไปได้น้ำหน้าอย่างมันจะเป็นเมียผมไม่ได้ไม่คิดเกินเลยแน่นอนเป็นได้แค่เพื่อนกันเท่านั้นได้บอกพี่ติ๋มไปแล้วตอนนั้นยังบอกพี่ติ๋มด้วยว่าถ้าได้คุยกับชมพู่แล้วจะรักเพราะเป็นคนมีความสามารถโดยเคยบอกคุณเต้ลูกชายพี่ติ๋มไปด้วยตอนนั้นก็บอกว่าให้ลองมาคุยกันยืนยันเรื่องของน้องชมพู่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นย้ำเรื่องคบเพื่อนอยากตัดสินใจเองกรรชัยถามว่ามีคลิปพี่ติ๋มไปลูบพุงนายสมปองทำให้ถูกมองเรื่องชู้สาวนายสมปองกล่าวว่าไม่มีแน่นอนเรื่องชู้สาวมองพี่ติ๋มเป็นพี่สาวคนหนึ่งเหมือนพี่บุ๋มปนัดดาเลยการมากอดหรือจับพุงเป็นเรื่องความเอ็นดูถือว่าเป็นพี่น้องและเคารพรักพี่ติ๋มมองตนเป็นลูกด้วยซ้ำขออย่าไปมองเป็นอย่างอื่นพี่ติ๋มไม่มีทางคิดเป็นอย่างอื่นได้เลยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ